เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะก็มีสื่อมวลชนไปสอบถามความเห็นนะคะจากทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงอดีตแกนนำของนปชนะคะต่างก็ระบุตรงกันนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงแล้วก็ขอให้สภาเนี่ยเป็นพื้นที่ในการพูดคุยแก้ปัญหาอย่างสันติและมีวุฒิภาวะค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พูดถึงกรณีกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองพยายามขัดขวางขบวนเสด็จโดยย้ำถึงจุดยืนของพรรคเพื่อไทยนะคะว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงแต่สนับสนุนสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยเพราะมองว่าทุกคนควรอยู่ภายใต้กฎหมายถ้าไม่เห็นด้วยกับกฎหมายข้อใดก็ต้องแก้ไขในสภาซึ่งมีตัวแทนของประชาชนพูดคุยอย่างมีวุฒิภาวะและย้ำว่าบุคคลสำคัญรวมถึงราชวงศ์ทุกพระองค์ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลมองว่าความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ควรอยู่ในพรบนิรโทษกรรมด้วยนั้นประเด็นนี้นะคะนายชูศักดิ์ศิรินิลรองหัวหน้าพรรคบอกว่าตอนนี้สภาเนี่ยมีการตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมโดยมีตัวเองเนี่ยเป็นประธานก็คือต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ของประเทศเพราะเป็นเรื่องส่วนรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งและการนิรโทษกรรมไม่ควรสร้างความขัดแย้งหลังจากนี้ขอฟังความเห็นกรรมาธิการวิสามัญที่มีตัวแทนจากทุกพรรคการเมืองก่อนค่ะขณะที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้ออดีตผู้อำนวยการครอบครัวพรรคเพื่อไทยแล้วก็อดีตแกนนำนปชมองว่าสังคมไทยมีความเห็นทางการเมืองที่แตกต่างและต่อสู้ทางความคิดมาอย่างยาวนานแต่ว่ารูปแบบการแสดงออกต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายบนเหตุผลข้อเท็จจริงและวุฒิภาวะกรณีที่เกิดขึ้นต่อขบวนเสด็จถือเป็นเรื่องที่น่าห่วงใยส่วนตัวไม่สามารถบอกว่าเห็นด้วยหรือไม่แต่หวังว่าคนที่ขับเคลื่อนการต่อสู้จะใช้วุฒิภาวะศึกษาเรียนรู้เก็บประสบการณ์เพื่อให้วิธีการเคลื่อนไหวไม่กลายเป็นเงื่อนไขทำให้เกิดสถานการณ์ไม่พึงประสงค์ลุกลามกลายเป็นความรุนแรงซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้และทราบว่าสสจะยื่นยติด่วนเรื่องนี้เข้าสู่สภาวันพรุ่งนี้นับเป็นสถานที่ที่ทุกฝ่ายจะร่วมกันขบคิดหาวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นเพราะตราบใดที่ความเห็นแตกต่างยังสามารถอยู่ร่วมสังคมโดยไม่ประทุษร้ายต่อกันก็ยังมีความหวังสำหรับการเดินไปข้างหน้าของประชาธิปไตย